ขอเจริญพร ช่วงนี้เด็กหนุ่มเด็กสาว ก็กลับไปเรียนมหาวิทยาลัยเมื่อโรงเรียนเปิดกันแล้วไปอาหารหลักๆก็คงจะเป็นมาม่า ก็อย่าไปกินมาม่ากันเยอะ ยังไงซะก็ไวๆยำๆก็ยังพอมีอีกหลายยี่ห้อ ยังไงก็ลวกน้ำแล้วก็เทน้ำทิ้งสักครั้งหนึ่งก่อนนะแล้วครั้งที่สองจึงใช้น้ำจริงลงไป นะล้างอะไรที่มันไม่ดีออกไปซะก่อน คือก็ดูตามสมควรว่าจะกินอะไร ใช้ปัญญาของเรา และที่สำคัญเมื่อมีมาม่า ก็มามองแม่มั่ง ช่วงปิดเทอมเชื่อว่าอาหารที่คุ้นลิ้นชินปาก กับลูกๆมากที่สุด นั่นก็คืออาหารของแม่ ไม่มีอาหารใดที่จะถูกใจ ได้มากเท่ากับอาหารที่เราชิมเป็นลิ้นแรกช้อนแรกที่พ่อแม่ได้ป้อนให้เรา ปิดเทอมก็ดีใจแล้วที่ลูกๆได้กลับมากินข้าวร่วมกันกับพ่อแม่ตั้งหลายมื้อ ได้กลับมาให้เช็คสภาพหน่อยช่วงบนช่วงล่างเป็นยังไงบ้างลูกสาวฉันเนี่ยเหมือนเมื่อตอนเล็กๆยังได้เช็คสภาพอาบน้ำอาบท่าถูเนื้อถูตัวขัดขี้ไคลนะลูก นะแล้วก็กากมะพร้าวชุบน้ำมันก๊าซขัดที่คอซะหน่อยขี้ไคลเยอะจังเลยปั้นควายได้ตัวหนึ่งแล้วลูกได้มาเช็คสภาพกันเมื่อตอนเล็กๆเด็กๆฉะนั้นอย่ารออย่างเดียวว่าตู้วิเศษคือ เอ ที เอ็ม เมื่อกดทุกครั้งจะมีเงินแม่ไหลออกมา เพราะตู้วิเศษที่กดด้วยปลายนิ้วของเรา เงินกว่าจะเข้าไปได้ไม่ใช่แค่ปลายนิ้วทั้งสองมือสองไหล่ของพ่อแม่ที่ทำงานอีกทั้งข้าราชการก็ไม่ใช่ว่าจะหนักน้อยกว่าเกษตรกร วันนี้เมื่อลูกๆกลับไปมอกลับไปมหาวิทยาลัยแล้วเมื่อมองมาม่า ก็มามองแม่มั่ง วันแม่ปีนี้หวังว่าเราจะไม่ลืมผู้หญิงคนสำคัญของเรา ที่มีคนเดียวในโลกคือแม่ของเรา เจริญพร